เนี่ยตรงบริเวณพศมันจะไม่มีจุดนะครับ ตัวนี้โค้ดทำได้ดีแรกๆนะครับ ดูติดตามเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมารับชมบริเวณด้านหลังต่อแล้วกันนะครับ บริเวณด้านหลังอ่ะ FC ต้องพยายามจดจำลักษณะรูปแบบให้ได้ก่อนนะครับ ดูแบบ เอาหัวโล่งๆเลยนะครับ นี่จำลักษณะรูปแบบมันให้ได้ ก็คือลักษณะรูปแบบของตัวตัดนะครับ เนี่ยเราดูนะขาตรงเนี้ยนะดูตามผมเนี่ยขามันจะโค้งสวยเลยเห็นไหมลักษณะรูปแบบตัวตัดเนี่ยโค้งเลย นะครับ นี่ตรงนี้หนึ่งละแล้วขาตรงนี้ บริเวณด้านล่างนี่ นะครับ ก็จะโค้งสวยเช่นกันแบบนี้เห็นไหม โค้งเป็นลักษณะรูปแบบตัวตัดเลย ไม่ว่าจะบล็อคทองแดงหรือบล็อคนวะ ตัวตัดคนละตัวจริงแต่ลักษณะรูปแบบเหมือนกันใกล้เคียงกันนะครับ เป็นรูปลักษณะรูปขายักษ์เต่าเลยนะครับ แต่นี้เราลองมาหันดูพระที่ถอดพิมพ์มานะครับ ขามันจะแข็งเห็นไหม นะครับถ้าไม่ต้องมองจุดอื่นเลย จริงๆมันก็มีดูหลังจิกหลุ